สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอนการทำแท่นหมุนนะครับ อาจจะเป็นแท่นหมุนโชว์สินค้าที่แบบว่าให้มันหมุน หรือเราอยากอัดคลิปวิดีโอสินค้าให้มันเป็นลักษณะหมุนเป็นแท่นหมุนนะครับ เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ หรือหลังๆมีน้องๆถามมาว่าต้องการทำพานที่สามารถหมุนได้ ก็สามารถตัวนี้ไปประยุกต์ใช้อีกได้เหมือนกันนะครับ โดยตัวอย่างที่ผมทำอ่ะเป็นแค่เบื้องต้นนะครับ โดยมอเตอร์สามารถเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขได้ ผมก็ใช้มอเตอร์ตัวนี้เอามาทดสอบเฉยๆนะครับ เอาเป็นตัวอย่าง แล้วก็ถ่านก็สามารถเอาเป็น สอง ก้อนหรือ สาม ก้อนอยู่ที่กำลังไฟของมอเตอร์ต้องการนะครับ ว่าต้องการกี่โวลต์ อันนี้เป็นถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ผมก็ใช้ถ่านเนี้ยหนึ่งก้อนกับมอเตอร์นี้ ส่วนหัวใจหลักของมันอ่ะผมมองว่าเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือตัวควบคุมความเร็วของมอเตอร์ว่าหมุนช้าหมุนเร็ว โดยตัวนี้มันสามารถปรับตรงนี้นะครับ การหมุนของมันก็หมุนหนึ่งที มันจะมีดังแก๊กหมายความว่าเปิด แล้วเราก็เริ่มหมุน ความเร็วมอเตอร์ก็จะเพิ่มขึ้น หมุนกลับก็ลดลงนะครับ แล้วเราปิดเราก็คือหมุนปิด เพราะนั้นเซตเนี้ยเราก็ไม่ต้องมีสวิตช์เปิดปิด เราใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวควบคุมการเปิดปิดของวงจรของเราได้นะครับ แล้วก้างปลา ก้างปลาตัวเนี้ยผมเอาไว้เอามาใส่ตรงนี้ครับ ผมเอามาหักให้มันเป็นอันเล็กๆก่อน ถ้าดูอันเล็กๆนะครับ ผมเอาให้มันเล็กๆ แล้วผมก็เอาด้านเล็กอะมาเสียบเข้าตรงนี้ แล้วก็ขันน็อตติด เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะเอามาต่อกับสายพวกเนี้ยของมอเตอร์ แล้วก็สายของรางถ่าน ส่วนสายของมอเตอร์ผมเอามาจากสาย jumper นะครับ สาย jumper ทั่วไปเนี่ยแหละครับ ผมเอามาตัดออกด้านหนึ่ง แล้วผมก็มาบัดกรีติด แล้วก็ให้เป็นฝั่งตัวเมียเอาไว้ เพื่อให้มันจะเสียบฝั่งตัวผู้เนี่ยได้พอดี นะครับ เหมือนกันกับรางถ่าน มันเป็นสายอยู่แล้ว ผมก็ต้องเอาหัวมาเชื่อมเอง โดยหัวของ jumper เนี่ยก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ก็ผมซื้อมาจะเป็นถุงนี้ เขาก็จะให้มาร้อยชิ้น ชิ้นผมก็หักออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมหักออกมาบ้างแล้ว ก็คือเอามาใช้กับตรงนี้เนี่ยแหละครับ มันจะมาเป็นแถวนี้เราก็หักออกมาหนึ่งหัว หักออกมาเสร็จเราก็เอามาใช้ที่ย้ำติดกับสายครับ ที่ย้ำของผมก็เป็นแบบนี้ ก็เอามากดย้ำเข้าไปปุ๊บมันก็จะติดนะครับ การย้ำเนี่ยแรกๆอาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ลองหาคลิปสอนดูก็ได้ว่าย้ำสายอะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำยังไง แต่ถ้าย้ำเป็นแล้วมันก็จะง่ายครับ จริงๆอ่ะไม่ต้องย้ำก็ได้นะครับ ก็คือเอาเป็นสายไฟเพียวๆเลย เอามาเสียบเข้าไปในนี้ก็ได้ เสียบเข้าไปที่รูพวกนี้ชึบแล้วเราก็ขันก็ได้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับ แต่สำหรับผมอะผมถนัดเป็นหัวงี้ไว้ เพื่อที่จะได้ต่อถอดเข้าถอดออก เปลี่ยนมอเตอร์ เปลี่ยนถ่านอะไรเงี้ย มันจะได้ง่ายนะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคน แต่ของผมก็ทำเป็นเซตอย่างนี้ไว้ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อ่า อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็ต้องมีไขควง ตัวนี้เพิ่งใช้เมื่อสักครู่เอง มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไขควงอย่างนี้ก็ถอดหัวออกมาได้ เก็บได้ครับ มันก็จะอรรถประโยชน์ค่อนข้างหลากหลายผมก็จะพกติดไว้ตลอด ก็เอามาขันตัวนี้แหละเพื่อให้มันแน่นครับ นี่ก็บัดกรีให้แน่น ใบพัดก็เป็นรีวิวของการหมุนนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลย การประกอบเราก็ดูที่ตัวนี้ก่อนครับ มันจะเราลองหงายขึ้นมาลองชมนะครับ มันจะมีเขียนด้านล่างอยู่ครับว่าเป็นของมอเตอร์หรือว่า power ครับมอเตอร์เราก็เสียบสายมอเตอร์ power เราก็เสียบสายจ่ายไฟนะครับเสร็จแล้วนะครับงั้นผมก็เริ่มเสียบเลยอ่าสายมอเตอร์บวกก็จะเป็นของผมก็เนี่ยครับสีแดงแต่จริงๆมอเตอร์สลับสายกันได้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็แค่หมุนกลับด้านกันบางคนก็ใช้เทคนิคนี้สำหรับการหมุนอาจจะตามเข็มและทวนเข็มก็ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมเสียบก็จะเข้าได้เลยมันก็จะง่ายส่วนสายจ่ายไฟเนี่ยห้ามผิดนะครับสีดำก็ต้องเป็นขั้วลบ ชึบนี่สีแดงก็เป็นขั้วบวก อย่างบางคนอาจจะเอาท่อหดมาครอบอีกทีก็ได้นะครับหรือว่าซื้อหัวของสาย jumper ก็ได้แต่โอเคเท่านี้ครับนี่ก็คือการต่อใช้งานเสร็จแล้ว ต่อเสร็จแล้วเร็วไหม โอเคแล้วก็ส่วนถ่านที่ใช้กับรางถ่านประเภทนี้เราควรจะต้องเลือกถ่านแบบลักษณะที่หัวมันนูนออกมาแบบนี้นะครับถ้าหันด้านข้าง ตรงขั้วบวกมันจะต้องนูนออกมามันจะแน่นกับรางถ่านชนิดนี้พอดีอันนี้ด้านลบนะครับนี่ด้านบวก โอเคเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ ฟึบเรียบร้อยอ่าส่วนการใช้งานเดี๋ยวผมจะหมุนตัวนี้นะครับ โอเคหมุนละ เห็นไหมครับ ผมสามารถควบคุมความเร็วได้ หมุนให้สุดหรือว่าหมุนเบาลง หมุนให้มันเบาลงเนี่ยครับหมุนให้มันช้าลง อ่านิดนึงอ่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับมันช้าลงได้ตัวนี้เป็นตัวควบคุมได้ให้หมุนช้าลง อ่าถ้าต้องการหมุนเร็วขึ้นลองเทสอีกทีนึง แบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้หมุนเบาเทสอีกทีนะครับให้ดู อาจจะหมุนช้าๆเนี่ยครับอันนี้ก็ช้าๆก็ได้โอเคนะครับ อ่ะผมขอปิดก่อน ปึ๊บ เนี่ยครับก็เรียบร้อยแล้วเราก็ไปเซตวงจรให้มันวางจัดวางที่แบบอยู่ในกล่องและให้เฉพาะมอเตอร์วางอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หมุนอย่างนี้ อ่ะก็จะ ก็จะสวยขึ้นอีก ประมาณนี้นะครับยังไงถ้าสนใจสินค้าหรือต้องการสอบถามอะไรก็สามารถติดต่อผมได้นะครับทางใต้วิดีโอนี้ผมก็จะมี Facebook กับ Line แอดให้เพื่อนๆเข้ามาพูดคุยกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ